สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Series nine Firearms นะครับ วันนี้ผมมีปืน CZ หายากอีกหนึ่งกระบอกมาแนะนำนะครับ ปืนกระบอกนั้นก็คือ CZ 97b นะครับ เป็น ปืนขนาด จุดสี่ห้า acp นะครับ หรือ สิบเอ็ด มม นั่นเอง ขออนุญาตนะครับ ปืนเคลียร์นะครับ ไม่มีแมกกาซีนนะครับ โอเค ปืน CZ 97b นะครับ เป็นปืนขนาด จุดสี่ห้า acp ครับ ใช้กระสุนขนาด สิบเอ็ด มม นะครับ เราจะคุ้นเคยกับ CZ 75 ถูกไหมครับ CZ 75 จะเป็นปืนลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าเป็น เก้า มม นะครับ CZ 75 คือผลิตในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า แน่นอนครับ CZ 97 ผลิตในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ครับ ก็ โดยปืนตัวนี้นะครับ ถอดแบบมาจากตัว CZ 75 เพียงแต่นำมาปรับปรุงเพื่อให้ยิงกระสุนขนาด สิบเอ็ด มม ได้นะครับ ก็เพราะฉะนั้นตัวปืนนะครับ มิติตัวปืนเนี่ย จะคล้ายๆนะครับ จะคล้ายๆตัว CZ 75 เลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับจะมี dust cover นะครับ หรือว่ามีคางยื่นออกมาจนเต็มนะครับ มารับตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีรางสำหรับติดอุปกรณ์นะครับ Serration นะครับ มีทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ศูนย์นะครับ เป็นศูนย์เหล็กนะครับ เซฟมีแค่ด้านเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีความพิเศษครับ ตรงที่ด้านหน้านะครับ จะใช้ bushing ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความแม่นยำเนี่ยแน่นอนความแม่นยำเนี่ยจะดีกว่าปืนตัว CZ 75 ธรรมดานะครับ เพราะว่าตัวนี้มีการใช้ bush นะครับ จะทำให้ลำกล้องเนี่ยจะ fitting ได้ดีกว่า นอกจากนั้นส่วนที่แตกต่างกันนะครับ ตัวนี้จะมี Chamber Chamber Load Indicator นะครับ ก็คือถ้ามีลูกกระสุนอยู่เนี่ยเราจะสามารถสังเกตได้จากภายนอกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองยิงดูกันนะครับ ห้า นัดนะครับ ที่ระยะ สิบ เมตร ว่ากลุ่มกระสุนจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ไปดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ ก็ห้านัดนะครับ ติดสูงนิดนึงถ้าเกิดเราเล็งต่ำลงไปอีกนิดนึงก็จะเข้าบริเวณสิบทั้งหมดนะครับก็ถ้าให้พูดถึงความรู้สึกของปืนตัวนี้นะครับแน่นอนครับเป็นปืนที่มีความแม่นยำมากนะครับเพียงแต่ว่านะครับระบบกลไกภายในนะครับ เป็นถอดแบบมาจากตัว CZ เจ็ดสิบห้า นะครับซึ่งส่วนตัวนะครับผมว่า ยังโบราณไปนิดนึงนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับตัว Shadow หนึ่ง Shadow สอง นะครับมีการปรับปรุงนะครับชุดไกชุดระบบลั่นไกเนี่ยไปค่อนข้างไกลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปืนกระบอกนี้นะครับ เหมาะแก่การใช้ป้องกันตัวนะครับถ้าเกิดท่านจะนำไปแข่งนะครับจะต้องมีการแต่ง แต่งเพิ่มนิดนึงนะครับไกนะครับจะค่อนข้างลากลึกมากนะครับถ้าใครเคยยิงตัว Shadow หนึ่ง นะครับแล้วมาเทียบกับตัว Shadow สอง จะอารมณ์ประมาณนี้เลยครับก็คือ ไกลากค่อนข้างลึกและหนักมากนะครับกว่าจะลั่นแล้วก็ระยะรีเซ็ตที่ค่อนข้างมากนะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับก็เป็นปืนที่สวยงามนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับสามารถใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ใช้ในการป้องกันตัวได้อย่างดีมากนะครับ แต่ถ้าแข่งขัน ต้องทำเพิ่มอีกนิดนึงครับรับรองผมว่า กระบอกนี้นี่สุดยอดนะครับหรือบอกไปครับตัวนี้นะครับจุกระสุนได้สิบนัดนะครับ